อย่างว่าก็ถิ่มมาไว้บ่
เอาแอบ เอาแย่เป็นยังมันเลิกแพมเพิร์สอยู่ติ
ยังจ้ะตกใจแบบตื่นเต้นที่ไม่ใช่ตื่นเต้นแต่เหี่ยวเหี่ยว
โอ้ย
ก็เลยต้องใจใหม่ อย่าบอกใคร
มักเหี่ยวหยอดป่ะ
อย่าบอกใครดู
ยามช่วงนี้แห้งไอเนาะเออก็สิหยอดได้ยังหน่อย
ความความลับสาวว่าใหญ่เนี่ยนี่
สาวรุ่นแม่ กูก็ว่ามันเศร้าแพมเพิร์สแล้ว
เอา เขาเข้าไทยแล้วขึ้นไปดู
นี่ทำเป็นเอาอีกก็ใส่กันบ่
ใส่น้ำกันเหรอเนาะ
อ๋อใส่กันเหรอ โอ้ย
อันนี้
ก็ว่ามัน
ยง เห็นมือมาขี่
หาดไปน้ำขาบ่
มือมาเล็กหน่อยไม่ไม่เลี่ยนนะนะขี่ไกลหอยหาดเนาะ
เออ เห็นเห็นละสั้นบ่โอ้ยนอนนั่นได้ก็ได้ ก็ว่ามันเศร้าแพมเพิร์สแหละเนาะโอ้ เราไม่เจอกันสักวันจะได้ไหม โป๊ะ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 
เดี๋ยวอุ้ย
เราไม่เจอกันสักวันจะได้ไหมเราเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ขับรถจนมือไหม้หมดแล้วนะเนี่ยขนาดไม่ได้ขายของ
ดูมือเราดิ เราเราไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอสองคนแล้วอ่ะ เหนื่อยจริงๆเลยเชีย เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นอืม คือจังสิสุกสุกเข้าห้องฉุกเฉินนี่ล่ะ สุกมาผิดกันนะสุกมาผิดกันนะ ก็แล้วแต่สิเฮ็ดไป เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น คือจังบ่เคยมานี่ล่ะ เมื่อยเด้วะ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่พากันนอนมาหยังนี่ ฮะ
แม่นเด้มื้อนั้นแอป
แม่ค้าแม่ค้าก็อยู่สุดตามใจลูกค้าหลายขอร้องล่ะ เดี๋ยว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  ปื๊ด คนคนมันกันนะปาใส่สุดให้เราบ่นี่
ใส่อีกก็ได้บ่ได้แพงจังเม็ด
อื้อคือน้ำลายข่อยแตก
ใส่กระปุนอยู่นี่
ใส่ข้าวปุ้นอยู่บ่แยกใส่ โอเคโอเค
ใส่ทั้งๆเนาะ
อย่าสุดตามใจลูกค้าหลายเห็นว่าก็ได้
โอ้ยมือนี้แม่ค่ะบ่เมาแล้วมั้ง
อุ้ยแม่ค้าบ่เมาว่าซั่น
จักหน่อยก็ไปหามาถอน สาว่าสิว่าเมื่อโดดเด้อ
ก็คือบ่หลับบ่นอนถามแหน่สร้างหยังอยู่
โมเมนต์เวลานอน
อ๋อว่าเวลานอนโอ้เนาะ
ว่าสิว่าว่าสิว่าไปโหลดไปถ่ายอยู่งานสิไปส่งดอก
โอ้ อ๋อ
ว่าสิว่านะเห็นมันพักกันนางเสียบ
หญิง
มึงสร้างหยังก็
นี่แม่ง
เออ
กระดูกกับบ่ใหญ่ กระดูกก็น้อยๆนึง
นักกายภาพบำบัดบ่นี่
เออ แอล แอลบ่เบิ่งไหล
โอ้ย
หนึ่ง
เออโอ้
สอง
อะไรมันหน่อยกว่าเฮา
สอง
มึงสั่งหยังกูถามนะ
อุ้ยไรมันไรเพิ่นหน่อยๆได้พี่น้องเพิ่นเป็นคนผอม
น้ำเอาไหม
เอา
เอาอย่างก็เอาแม่สั่งแม่
เอาเขาจะสั่งเลย
เอาบ่เพิ่นบ่ได้ยินเด้อว่าหั่น
มอ
อย่าง
มึงสั่งหยังมึงสั่งน้ำหยัง
แอปโกโก้ปัน
โก้
บ่
อิงหยัง
เอา ใครจะมือหึงแอกคนนึงมันหลบบ่ได้แอก
เอาทายโดนเหรอเด้
อิงเอาอย่างนี้
เลย
หัวก็บ่
นี่แอปเอาแต่แอป
เอาใจว่าพิงจะเอาอันอัน
เอาแต่แอป เออ
อันชาเขียว
โอ้เอาไปกูก็กินบ่เบิด
เหลือเต เอากูกู
ทายบ่ผอมอย่าทายเด้อ
แมนอยู่
แต่งามอยู่ด้วยล่ะ
ถึงผ้าบ้านแต่ว่าชิวแท้นางร้องเพลงเสย
เนาะ
อ่ะแต่แค่หมูบ่
แต่งามอยู่ด้วยล่ะ
ใช่
เห็นแต่แสง
โอ้จะถ่ายแนวใด
ที่ใด
จะถ่ายแนวใด ไม่ขาก็ได้
เอาอยู่ว่าสรุปแล้วน้ำนี่
เอาโกโก้
เออโกโก้โกโก้
ปันแก้วเดียว
แอบหารสองอยู่บ่
กินก็กิน
อยากอยู่หักกันก็กูกินตำหุงกูก็อิ่มอีก
อยากอยู่เป็นหวัดเดี๋ยวนี้นะเป็นบ่ได้เป็นดอกแต่ว่าเป็นอะไรนี่
บิวซื้อไปโลดว่าเป็นหยังดอก <laughs> เป็นหยังมากกูก็สิซอยงานศพดอก
กูพิง
<laughs> บ่ได้สิพาไปหาหมอเลย
ฮะ ยาสิจะบอกคือ
มึงต้องว่าสิดูแลลูกกูสิตาหลับ
ถ้ามึงบอกให้กูนอนตาตาบ่หลับ
กูบ่รับปากปานใด
เออถ้ามึงบอกสิกูบ่ยอมตาย
แต่กูชีวิตกูกูยังบ่ม่มอยู่
นั่นแหละกูบ่ยอมดอก
เพราะฉะนั้นก็อยู่ต่อไป
แม่นเดี๋ยวส่งลูกให้มันเอาตัวรอดก่อน
เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นเนาะแต่ละคน
จะมาดังไง
บู๊เซ็กซี่เนาะเออเจ้าว่าไงมามาแม่อยู่เฮือนก็อยู่บ้านเรา มันเหงาเนาะเออเหงาเลย
กองไฟนี่
ข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น
อืมเฮ็ดแบบนี้ดิมึงเอาไปขังเฮือนกู
เออ
แต่ว่ามึงต้องรักษาดีๆได้มึงไปเที่ยวงูเข้าไป
ปีใหม่
บ่งูละข้างบ้านนี่เผาติ อีหลี
เออ
ปื๊ด สะออนสีสัน ปาด ในเวลา ไอ เอฟ อีกแล้วจ้า อย่าทาอยู่บ่นี่ <laughs> ปาดอู้ตำตีน เอาล่ะกินมื้อนี้ค่ะ
อุ้ย
อุ๊ยปิวใส่กูบ่ล่ะ
อืม
อุ๊ยปลาดุกย่างเอาคือมีเครื่องนึง
อืม
เอาเอาเนื้อมันอยู่ข้างนี้ อืม
กูนั่งแก่
สะออน
น่ะนางแคบอ่ะ
นี่หอดติ๊บเข่าป่ะจ้า
อืม
มาเด้อจ้า เอช ไอ เอฟ มามาเด้อ
เป็นแบบ
ปาด
อือ
แอบไปเปลี่ยนใส่เจเจซะกู
เออแต่
ขาสั่นบ่มีไปแล้ว
ใส่ประโหลด โอ้ย
ปื๊ด
ใส่ประโหลดเดี๋ยวมันก็หักโอ้ย
มันก็รวม
สีสัน
เดี๋ยวมันก็ เอ้ยกันเหลือ
บ่ได้อีก โอ้
อืมแอบก็ได้
ยเจ็บใจเอวเอาก็ดีก็บ่เอิ้นด้วยล่ะ
เออแม่นจะ
ก็ดีอยู่แต่อ้ายมึงเบิ่งคำตอบอ้าย
ได้ เอากินออกกล้องแม่หูอยู่ว่าประหยากัน <laughs> ปีออกบ่
แม่น
อืมปาด
มันยังใหญ่อยู่
อืมแหงสวดอยู่เนาะ
นะ อ
เลิศ
ื ม
อืมอุ้ยน้ำลายกูแตกหางเลย
อันไม่ร้องแล้ว
อุ้ยเร็วเร็วเร็วแอบวิแบบมวนเร็ว
เร็วเร็ว
โอ้
เร็ว
มันจะเพี้ยน
เอาจังสิ
บ่เพี้ยนดอกเอาสิ
ฉันก็ตั้งใจแล้วมันจะเพี้ยน
ปิด
ปิดปิดเนาะเออเอา
ปิดวิดีโอก่อน
เอาเร็ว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 
ว้า
บอ
เอากูก็ออกน้ำวิวก็ออกน้ำ
มันสิแต่ one two three four five six seven eight เอา
เอา เออเอาคืออะไรเป็นไรเนี่ย
เอาเพื่อความพร้อม
เอา เร็วเอา
ก็มันบ่ทันเศร้าหา เจ้ากะอย่าใจร้ายหลาย ตอบแชท พิงแน่ก็ได้ พอให้ใจ
หายใจไม่ทันหายใจไม่ทัน
เอา
เหนื่อยแล้ว
เอาเบิ่งไปนำ
พอแล้ว พอแล้วเราเขินอ่ะ
เออพอแล้วเพลง
ซ้ำซ้ำหนึ่งยังดีนะโอเคโอเค วิวหน่อยพ่อแล้ว
พอเรากิน ลองลองเครื่องเครื่องเพลงหัวเครื่องเพลงสเต็ป
เออ สเต็ปนี่
สเต็ปโอเค
บว่าแต่ลองเฮ็ดอีหยังก็คือกันหมู่เฮานั่นอีหลี
เออ เขามีหัวใจเป็น
กินแล้วก็ต้องหัวเด้
อืม
กินคำหนึ่งหัวครั้งหนึ่ง
วิวเอาเถอะกูชีวิตสาถิ่มนู่น
เร็วๆอืม
หรือเป็นสารเนี่ย